เมื่อเรานั่งกระเช้าขึ้นมาได้ประมาณครึ่งทางครับ เราจะได้เห็นทัศนียภาพที่งดงามนะครับของทะเลสาบเตียนฉือนะครับ ซึ่งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้นะครับ เมืองคุนหมิงที่สุดนะครับนะนี่คือ เนี่ยสวยงามมากฮะกว้างใหญ่ ผมกำลังนั่งกระเช้าลอยฟ้าครับ เป็นเคเบิลคาร์แบบห้อยขาครับ จะขึ้นไปบนภูเขาชีซานนะครับ ทางทิศตะวันตกของเมืองคุนหมิงครับ ประมาณ 30 กิโลเมตร ซึ่งก็นั่งรถมาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ นะก็จะได้เห็นนะฮะ วิวที่งดงามของทะเลสาบเตียนฉือด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายวันนี้หมอกอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนี่ครับนะทะเลสาบเตียนฉือ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาชีซานครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กี่ที่ให้เรากราบสักการะกันบ้าง ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่นี่เนี่ยคนคุนหมิงหรือคนที่มณฑลยูนนานเนี่ยถือว่ากราบแล้วเนี่ยนะฮะขอพรแล้วส่งความปรารถนากลับไปกันแทบทุกคนเลยครับ เมื่อเราเดินมาถึงจุดนี้ครับก็จะเป็นประตูนะครับ ลูกแก้วมังกรที่นะฮะเขาเรียกว่าหลงเหมินนะครับนะเขาจะมาจับขอพรกัน ด้านในก็มีนะเทพเจ้าต่างๆนะครับนะนี่คือเป็น จุดสำคัญเลยเขาเรียกว่าประตูมังกรครับ ประตูมังกร นี่แล้วก็วิวที่สวยงามนะครับ ของทะเลสาบเตียนฉือนี่จะมีให้เราดูมาตลอดทางเลย ประตูมังกรหลงเหมินนะครับ จุดต่อไปที่เราจะมากราบขอพรกันก็คือ จุด ที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมครับ จุดนี้เนี่ยนิยมมาขอทายาทนะครับ ขอลูกชายหรือลูกสาวก็ได้นะครับจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่ คนมณฑลยูนนานจะมาขอลูกกัน จุดนี้ครับเขาเรียกว่าวัวกตัญญูนะครับ ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมี เจ้าของวัวนะครับนะก็มากับวัวตัวนี้เนี่ยนะครับเกิดความกระหายน้ำอยู่บนภูเขาจะไปหาน้ำที่ไหน ด้วยความกตัญญูเนี่ยนะครับวัวตัวนี้ก็ได้ใช้เขาของตัวเองเนี่ยนะครับนะขวิดนะฮะจนพื้นเนี่ยเกิดทะลุนะครับเป็นบ่อน้ำขึ้นมานะครับ เรื่องนี้ตำนานเรื่องนี้ก็คือจะสอนให้เราเนี่ยนะครับ รู้จักความรักความเมตตาต่อสัตว์นะครับเนี่ยน่า วัวตัวนี้เนี่ยมันกตัญญูกับเจ้าของเพียงใดแล้วก็เป็นคตินะครับคติจีนเนี่ยนะทั้งคนจีนและคนอินเดียเหมือนกันก็คือวัวเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์มีคุณครับ นี่คือที่มาของตำนานเรื่องนี้นะฮะจุดนี้เราเรียกว่าจุดวัวกตัญญูครับ ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหน้าผาหงหินแกะสลักครับ นี่ก็นิยมนะครับจะมาโยนเหรียญนะครับ ถ้าเชื่อกันว่าเราโยนเหรียญเข้าไปเนี่ยตรงบริเวณใต้ปีกหรือใต้ท้องหงส์ได้เนี่ยก็จะโชคดีนะครับมีโชคมีลาภกลับไป นะฮะก็นี่มีคณะเราก็พยายามโยนกันใหญ่เลย นะฮะ